สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้ผมจะพูดถึงเหรียญตัวนี้บัตรกำนัล ผมเคยพูดอยู่เสมอๆนะ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ก่อนนู่นอีกนะครับว่า อยากเติมเงินเกมนี้คุณจะต้องเติมด้วยบัตรกำนัลเท่านั้นเพราะว่ามันถูกกว่าเดิมคุณจะเติมสามสิบห้าคุณจะเติมเหรียญละสามสิบห้าบาทไปทำไมในเมื่อคุณสามารถเติมได้ ยี่สิบเก้านะครับ แล้วตอนนี้ผมเจอร้านที่ เรทอยู่ที่ยี่สิบแปดแล้วด้วย ถึงมันจะไม่ยี่สิบแปดเป๊ะแต่มันก็สามารถเฉี่ยวเข้าไปในเขตยี่สิบแปดกว่าได้ถ้าเกิดว่าเติมเยอะ คุณก็ยิ่งลดได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งร้านนั้นก็คือ ร้านจอนชาวไร่ครับ สาเหตุที่ผมแนะนำร้านนี้ แน่นอน เหตุผลมีเพียงหนึ่งเดียวครับก็คือร้านนี้เข้ามาสปอนเซอร์ช่องผมเรียบร้อยแล้ว นี่ไม่ใช่การร่วมงานครั้งแรกระหว่างผมกับจอนชาวไร่นะ จอนชาวไร่เคยเข้ามาสปอนผมเมื่อตอนผมเล่นอยู่นิโนะละเกมนิโนะคุนิ รอบนี้ก็มาได้เจอกันอีกรอบนะครับกับเกมนี้ เหรียญเนี้ย <coughs> เดี๋ยวทำให้ดู ผมจะเติมโปรโมชั่นนี้ ถ้าสมมติคุณมีเหรียญนี้แล้วนะ ผมใช้โปรโมชั่นนี้ถูกที่สุดละตอนนี้ ที่ผมจะทดสอบให้ดูได้นะครับ นี่ ซื้อกระทงห้านะครับใช้ ศูนย์จุดเก้าเก้า ใช้หนึ่งแทนไหมใช้ปั๊บปั๊บเห็นไหมครับ ผม เรียนเลยสิบสี่ละแล้วผมได้กระทงมา ผมกดไปงั้นๆแหละอืออือ ไม่ได้หรอกกระทงมันได้ยากมาก ผมเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆกดไป โอเคเรียบร้อยละ <coughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะ เติมเหรียญเนี้ยยังไงแต่ผมแนะนำว่าใช้จอนชาวไร่เพราะว่า ร้านนี้ไว้ใจได้ครับไม่มีแบบ ไอ้คำที่คุณเคยได้ยินมาว่าเติมเงินเกมระวังเจอรีฟง refund น่ะ เออจริงความจริงมันมีไงมันมีร้านที่แบบว่าเก็บยอดเติมไว้เยอะๆแล้วสุดท้ายก็ไป refund เอาเงินกลับคืนมาแล้ว ไอ ดี พวกเราก็โดนแบนนะครับมีแต่ร้านนี้ไม่ใช่นะครับผมการันตีให้ โอเคมาเข้า Facebook นะครับแล้วก็มาดูที่ร้านจอนชาวไร่จะเห็นว่านี่คือการถูกใจ เก้า เก้าจุดสอง หมื่นนะครับผู้ติดตาม เก้าจุดห้า หมื่น คือไม่ผิดแน่นอนแล้วก็เวลาคุณโอนเงินเข้าบริษัทเนี่ยมันจะเป็น บริษัทเติมเกมจอนชาวไร่นะครับไม่ใช่บัญชีบุคคลดังนั้น เรื่องโกงไว้ใจได้นะครับไม่มี เข้ามาดูที่ message อันนี้จะเป็นที่ผมชอบมากนะครับผมชอบมากอ่าตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ นะครับ ผมถามเขาว่า ผมจะเติมเกม soulland อ่าเขาก็โยนโยนมาให้ว่าเฮ้ยบัตรกำนัลหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าซื้อหนึ่งเหรียญสามสิบเอ็ด โอ้สามสิบเอ็ด สามสิบหนึ่ง แพงกว่าร้านอื่น แต่ถ้าเป็นเป็นห้าล่ะ ห้าก็เป็นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ หารห้า เหลือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ แล้ว เข้าเรทแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสิบห้า สิบห้าจะเป็น สี่สามสี่ นะครับ แล้วก็หารด้วย สิบห้า คราวนี้เหลือ ยี่สิบแปดจุดเก้า ถ้า ยี่สิบแปดจุดเก้า เนี่ย ถูกกว่าร้านอื่นแล้วนะ ในอัตราการเติมที่ สิบห้า เหรียญน่ะ เดี๋ยวผมลองแวบไปดู ห้าร้อย ดิ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ห้า หาร ห้าร้อย ยี่สิบแปดจุดศูนย์เก้า ครับ อ่ะ ทีนี้ที่ผมชอบมากคือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่ามาจากช่องปืนเทสครับ มีส่วนลดเพิ่มไหม ลูกค้าเติมแพ็คเท่าไหร่ผมบอกว่า สิบห้า เหรียญ ได้ราคาใหม่ครับ บัตรกำนัล สิบห้า เหรียญเหลือ สี่สามหนึ่ง จาก สี่ เท่าไหร่ จาก สี่สามสี่ เหลือ สี่สามหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ลดอีก สาม บาท <laughs> ลดอีก สาม บาทนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณมาใช้บริการจอห์นชาวไร่ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของช่องผมแล้วนะตอนนี้นะ ได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ แม้ว่าจะเติม น่าจะได้ทุกได้ทุกเกมแหละ ได้ทุกเกมอ่ะ มีหลายเกมเอามาใช้ได้ทุกเกมเลย ทีนี้วิธีเติมอ่ะเขาจะขอแค่ ยู ไอ ดี นะครับ แล้วก็ชื่อ ขอสองอย่าง เนี่ย ขอแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อ เขาไม่ไม่มาวุ่นวายอะไรกับคุณหรอก แล้วคุณก็โอนเงินให้เขานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็มาแวบๆ ยับๆ มาดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม โอเคนะครับ เหล่านี้ก็จะทำให้คุณถูกลง แล้วก็ผมก็สามารถพูดชื่อร้านได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราได้ดีลแล้วนะครับ แสดงความยินดีกับผมด้วยนะ ในที่สุดก็มีดีลเข้ามา อ่ะ งั้นก็คลิปนี้สั้นๆครับ ต่อไปก็จะมีแอด อืม จอห์นชาวไร่มาที่ช่องผมละ พวกคลิปสำหรับคลิปของ Soul Land New World แล้วก็คลิปเกมอื่นๆนะครับ ที่ร้านสามารถเติมได้ หรือแม้จะเติมไม่ได้ก็ตาม ผมก็ลงแอดอยู่ดีนะ เจอกันทีทีบ่อยๆนะช่วงนี้ งั้นก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ